จะเป็นยังไงถ้าเกิดสองพี่น้องนักบุญที่เคยตั้งตัวเองเป็นศาลเตี้ยออกล้างบางเหล่าคนชั่วที่กฎหมายทำอะไรพวกมันไม่ได้จะต้องกลับมาสวมบทบาทเป็นมัจจุราชเพื่อปิดบัญชีแค้นจากเรื่องในอดีตที่พวกเขาเคยทำเอาไว้หลังจากที่ทั้งสองคนได้วางมือไปแล้วตั้ง8ปีสวัสดีครับกลับมาพบกับพวกเรานอฟสตูดิโอกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้เราก็มาต่อกันเกี่ยวกับเรื่องราวของสองพี่น้องนักบุญในหนังเรื่อง The Boondock Saints ภาค 2 All Saints Day ซึ่งเรื่องราวการล้างบางเหล่าคนชั่วของพี่น้องแมกนามัสในหนังภาคนี้มันจะสนุกเร้าใจและมันขนาดไหนยังไงเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาพวกเราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยหนังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับตัวหนังได้เปิดเรื่องมาที่บ้านหลังหนึ่งณไอร์แลนด์และบ้านหลังนี้เองนี่แหละก็เป็นบ้านที่เมอร์ฟี่กับคอนเนอร์สองพี่น้องแมกนามัสมาใช้ชีวิตกันอย่างธรรมดาตั้งแต่เหตุการณ์ที่บอสตันเมื่อ8ปีก่อนและที่สำคัญอินดูเช่นักฆ่าในตำนานคนนั้นเขาก็มาอยู่ที่นี่รวมกับพี่น้องแมกนามัสด้วยโดยเหตุผลมันก็เป็นเพราะว่าที่จริงแล้วอินดูเช่เขาก็เป็นพ่อของเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์นั่นเองนี่มันจึงไม่แปลกเท่าไหร่ที่พวกเขาจะมาอยู่ด้วยกันหลังจากที่วางมือแล้วทว่าตลอดเวลาที่ใช้ชีวิตธรรมดาอยู่ที่นี่อินดูเช่ที่มองดูลูกชายทั้งสองเขาก็รู้สึกได้ตลอดว่าในแววตาพวกเขายังคงละทิ้งเรื่องในตอนที่เป็นนักบุญไล่ล่าคนชั่วไม่ได้และที่สำคัญอินดูเช่เขาก็รู้สึกด้วยว่าอีกไม่นานมันคงจะมีอะไรบางอย่างที่จะมาเรียกลูกชายเขากลับไปซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆเพราะว่าในเวลาเดียวกันนั่นเองที่บอสตันจู่ๆมันก็ได้มีชายปริศนาบุกเข้าไปฆ่าหลวงพ่อที่โบสถ์แห่งหนึ่งอย่างอุกอาจแถมเขาก็ยังวางเหรียญไว้บนดวงตาของพระคนนี้ด้วยการทำแบบนี้มันเหมือนกับสิ่งที่เมอร์ฟี่กับคอนเนอร์เคยทำเอาไว้เมื่อ8ปีก่อนผู้คนในเมืองก็เลยพากันคิดไปว่านี่คงจะเป็นฝีมือของสองพี่น้องแมกนามัสแน่ๆแต่แล้วหลังจากที่เมอร์ฟี่กับคอนเนอร์ได้รู้เรื่องนี้ทั้งสองคนที่ต้องการพิสูจน์ว่านี่มันไม่ใช่ฝีมือของพวกเขารวมถึงการที่บังอาจมาฆ่าพระคนหนึ่งที่เป็นตัวแทนของพระเจ้าแล้วยังมาจัดฉากให้ดูเหมือนกับเป็นฝีมือของเขาอีกถึงแม้ว่าเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์พวกเขาจะวางมือกันไปนานมากแล้วแต่ยังไงซะพวกเขาก็ไม่สามารถปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปได้นั่นเลยทำให้หลังจากรู้เรื่องสองพี่น้องก็ได้เปลี่ยนโฉมตัวเองกลับเป็นคู่หูนักบุญที่เคยเป็นมัจจุราชออกตามไล่ล่าเหล่าคนชั่วเมื่อ8ปีก่อนและเมื่อพวกเขาเตรียมตัวจนพร้อมเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์ก็เดินมาบอกกับผู้เป็นพ่อว่าไอ้พวกคนชั่วที่นรกส่งมาเกิดทุกตัวเดี๋ยวเราจะไปเก็บมันให้ไม่เหลือซากเองซึ่งนี่มันก็หมายความว่าสองพี่น้องแมกนามัสจะกลับไปที่บอสตันเพื่อจะตามล้างบางไอ้พวกคนชั่วที่แอบอ้างเป็นพวกเขาให้มันหมดสิ้นและแล้วตัวหนังก็ได้ตัดภาพกลับมาที่บอสตันโดยที่ในตอนนี้นักข่าวแล้วก็ผู้คนในเมืองมากมายต่างให้ความสนใจกับเรื่องคดีการลอบสังหารหลวงพ่อคนหนึ่งในโบสถ์มากๆบางก็คิดว่านี่มันคงเป็นฝีมือของพวกนักบุญอย่างสองพี่น้องแมกนามัสที่เคยก่อเรื่องแบบเดียวกันเอาไว้เมื่อ8ปีก่อนทว่าก็มีคนจำนวนไม่น้อยเหมือนกันที่ไม่เชื่อว่าสิ่งนี้เป็นฝีมือของพวกเขาเพราะว่าถ้าเกิดเป็นสองพี่น้องนักบุญคู่นั้นจริงพวกเขาจะไม่ลงมือฆ่าคนบริสุทธิ์แบบนี้อยู่แล้วส่วนทางฝั่งตำรวจนักสืบ3คนที่รับผิดชอบคดีนี้พวกเขาก็กำลังร้อนรนมากๆที่ยังจัดการกับปัญหาไม่ได้เลยแถมระหว่างที่กำลังกังวลว่าไม่รู้จะยังไงต่อดี FBI ก็ยังส่งเจ้าหน้าที่พิเศษอย่างยูนิสบลูมหญิงสาวผู้มากความสามารถเข้ามาแทรกแซงคดีของพวกเขาอีกมีหนำซ้ำบลูมเธอก็ยังหักหน้าพวกเขาทั้ง3คนด้วยการไขปริศนาของคดีที่เกิดขึ้นเหมือนกับพอสเมเกอร์ในภาคที่แล้วซึ่งหลังจากที่เธอได้ลองตรวจสอบดูบลูมเธอก็ได้เล่าให้กับชายนักสืบทั้ง3คนได้รู้ ว่านี่มันไม่ใช่ฝีมือของสองพี่น้องนักบุญนั่นแต่มันเป็นฝีมือของนักฆ่าที่ตัวเตี้ยมากๆคนหนึ่งที่คงจะพยายามจัดฉากให้ดูเหมือนกับว่าเป็นฝีมือของสองพี่น้องแมกนามัสส่วนเหตุผลมันก็มาจากร่องรอยการยิงตัวบาทหลวงโดยที่บลูมเธอก็ได้โชว์โดยเรียกให้กรีลี่นั่งลงพร้อมกับอธิบายว่าลักษณะของรอยกระสุนมันเป็นกระสุนที่วิ่งออกไปแบบเส้นตรงไม่เหมือนกับร่องรอยของสองพี่น้องนักบุญเมื่อ8ปีก่อนที่รอยกระสุนมันจะไขว้กันเนื่องจากพวกเขายืนยิงกันคนละฝั่งหมายความว่าลักษณะการยิงแบบนี้มันก็คงจะมาจากปืน2กระบอกของนักฆ่าคนเดียวส่วนในตอนที่ลงมือชายคนนั้นก็คงจะทำท่าทีมาสารภาพบาปในตอนกลางคืนพอบาทหลวงเข้าไปในตู้นักฆ่าคนนั้นก็ได้ออกมาพังประตูตู้แล้วก็ลากตัวบาทหลวงไปจัดการในท้ายที่สุดทั้ง4คนก็เลยสรุปกันได้ว่านี่มันต้องไม่ใช่ฝีมือของสองพี่น้องนักบุญเมื่อ8ปีก่อนแน่นอนและต่อมาตัวหนังก็ได้ตัดภาพไปที่บ้านของตระกูลยาคาเปตาซึ่งก็เป็นตระกูลมาเฟียของป้าป้าโจศัตรูตัวฉกาจที่เมอร์ฟี่กับคอนเนอร์ได้จัดการไปในภาคที่แล้วในตอนนี้คอนซาซิโอลูกชายของป้าป้าโจเขาได้ขึ้นเป็นผู้นำคนใหม่ของตระกูลและด้วยความที่คอนซาซิโอเขาก็โกรธแค้นสองพี่น้องแมกนามัสที่เคยสร้างความอัปยศให้กับพวกเขาเมื่อ8ปีก่อนคอนซาซิโอก็เลยตั้งใจจะหาทางจัดการกับเจ้าพวกนั้นให้ได้และถ้าเกิดพวกมันโผล่มาเมื่อไหร่พวกเราก็จะใช้ทุกอย่างที่มีลงมือจัดการกับเจ้าพวกนั้นให้มันสาสมกับสิ่งที่พวกมันเคยทำกับพวกเขาเอาไว้ตัดภาพสลับกลับไปที่ฝั่งของสองพี่น้องแมกนามัสในตอนนี้เมอร์ฟี่กับคอนเนอร์ก็กำลังนั่งเรือสินค้าเพื่อเดินทางกลับมายังบอสตันอย่างที่พวกเขาตั้งใจเอาไว้ระหว่างนั้นเองมันก็มีการต่อสู้เถื่อนจัดขึ้นสองพี่น้องก็เลยเข้าไปแทงลงเงินกันสักหน่อยจนสุดท้ายฝ่ายที่สามารถจัดการกับคู่ชกของตัวเองลงไปได้ก็เป็นทางฝั่งของชายที่ชื่อว่าโรมิโอซึ่งโรมิโอเขาก็เป็นคนที่มีฝีมือมากๆคนหนึ่งเลยแต่ทว่าดูเหมือนว่าตัวเขาก็คงจะไม่ค่อยโชคดีสักเท่าไหร่เนื่องจากโรมิโอเขาก็บังเอิญเดินมาเจอกับสองพี่น้องแมกนามัสที่กำลังทะเลาะกันจนเหรียญของพวกเขาได้ตกลงมาพอได้เห็นโรมิโอที่เป็นคนบอสตันเหมือนกันเขาก็เลยมั่นใจว่าสองคนนี้ต้องเป็นคู่หูนักบุญเมื่อ8ปีก่อนแน่ๆนี่มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เมอร์ฟี่กับคอนเนอร์กระโจนเข้าไปเล่นงานโรมิโอพร้อมกับได้สวดบทสวดก่อนลงมือสังหารที่เป็นจุดเด่นในการลงมือของพวกเขาถึงขนาดที่ทำให้โรมิโอเขาก็กลัวจนเกือบฉี่ราดไปเลยแต่ทว่าที่จริงสองพี่น้องแมกนามัสก็ตั้งใจจะหยอกล้อโรมิโอแค่นั้นไม่ได้จะฆ่าโรมิโอทิ้งเพื่อปิดปากแต่อย่างใดสุดท้ายแล้วพอตั้งสติขึ้นมาได้โรมิโอที่ชอบในวีรกรรมของคอนเนอร์กับเมอร์ฟี่มากๆตัวเขาเองที่รู้เรื่องจากบอสตันมาจากวิทยุแล้วก็เลยอยากจะขอร่วมมือกับสองพี่น้องแมกนามัสเพื่อออกล้างบางพวกคนชั่วและก็หาทางจัดการกับเรื่องนี้ด้วยในตอนแรกเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์ก็ลังเลอยู่เหมือนกันว่าจะรับไอ้เจ้าหมอนี่เป็นพวกด้วยดีไหมแต่ด้วยความที่โรมิโอก็ขายตัวเองหนักมากๆบวกกับที่โรมิโอก็รู้ตัวจริงของพวกเขาแล้วทั้งสองคนก็เลยต้องจำใจรับโรมิโอเข้าทีมมาด้วยและต่อมาหลังจากที่พวกเขามาถึงเมอร์ฟี่คอนเนอร์และก็โรมิโอทั้ง3คนก็มีแผนจะทางเอาคืนตระกูลยาคาเปต้าเพราะว่าพวกเขาก็มั่นใจว่ามันต้องเป็นฝีมือของเจ้าพวกนั้นแน่ๆโรมิโอที่พอจะรู้เรื่องของตระกูลยาคาเปต้าอยู่บ้างเขาก็เลยพาสองพี่น้องมาที่โกดังแห่งหนึ่งซึ่งมันก็เป็นโกดังที่เจ้าพวกยาคาเปต้าใช้งานอยู่พอได้เห็นทางด้านเมอร์ฟี่เขาก็มีแผนว่าจะให้โรมิโอขับรถโฟล์คลิฟต์พาพวกเขาทั้งสองคนที่ซ่อนอยู่ในลังบุกเข้าไปยิงถล่มจัดการกับเจ้าพวกนั้นตอนวางแผนพวกเขาก็จัดเตรียมกันเป็นอย่างดีมากๆแต่พอเข้าจริงโรมิโอก็ขับรถโฟล์คลิฟต์ได้หัวแตกสุดๆไปเลยแถมพอแผนของเมอร์ฟี่มันเริ่มจะไม่เข้าท่ามันก็ยังทำให้สองพี่น้องแมกนามัสทะเลาะกันเองจนตีกันอยู่ในลังอีกแต่ทว่ายังไงซะถึงแม้มันจะผิดแผนสำหรับพวกเขาไปเยอะเลยฝีมือของเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์มันก็ยังเป็นของจริงอยู่ดี สุดท้ายเพียงแค่พวกเขา3คนก็เลยสามารถจัดการกับคนของยาคาเปต้าได้ทั้งหมดและหลังจากที่พวกเขาได้ลงมือกันไปแล้วทางฝั่งบลูมเธอก็ได้มาตรวจสอบที่นี่ซึ่งพอเธอลองอนุมานจากหลักฐานทั้งหมดดูบลูมก็ได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้กับทุกคนได้ฟังว่าครั้งนี้มันเป็นฝีมือของสองพี่น้องนักบุญเมื่อ8ปีก่อนจริงๆและอินูเช่นักฆ่าในตำนานคนนั้นก็คงจะมาด้วยแต่เรื่องที่แปลกก็คือบลูมเธอไม่เข้าใจว่าทำไม1ใน3คนนั้นถึงทำอะไรได้ห่วยแตกมากๆเพราะว่าจากร่องรอยทั้งหมดมันก็บอกได้เลยว่าแผนการบุกที่พวกนักบุญได้เตรียมการเอาไว้มันก็ดูจะพังเละเทะไม่เป็นท่าแต่ยังไงซะในเมื่อ3คนนี้กลับมาแล้วบลูมเธอก็เลยตั้งใจจะหาคำตอบให้ได้ว่ามันจะมีเหตุผลอะไรที่ทำให้พวกเขากลับมาแบบนี้ส่วนทางฝั่งเมอร์ฟี่คอนเนอร์และก็โรมิโอพอพวกเขาได้จัดการกับคนของยาคาเปต้าเสร็จแล้วสองพี่น้องแมกนามัสก็ได้พาโรมิโอมาหาด็อกเนื่องจากพวกเขาอยากจะอาศัยบาร์ของด็อกที่ปิดไปแล้วเป็นที่กบดานในตอนที่พวกเขายังอยู่ที่นี่และก็ดูเหมือนว่าทางฝั่งด็อกจะยินดีให้การช่วยเหลือมากๆแถมเขาก็ยังช่วยหาทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มมาให้ทั้ง3คนกินอีกปัญหาเรื่องที่อยู่ของทั้ง3คนมันก็เลยจบลงไปได้หลังจากนั้นตัวหนังก็ได้ตัดภาพกลับไปที่อินดูเชระหว่างที่เขาต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียวความทรงจำในอดีตของเขามันก็เริ่มผุดขึ้นมาโดยความทรงจำที่ว่ามันก็เป็นเหตุการณ์ในตอนที่เขาทำงานเป็นช่างฝีมือเครื่องหนังอยู่ที่ร้านของพ่อที่เมืองนิวยอร์กในปี 1958 ฝีมือของอินูเชหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือโนอาในตอนนั้นเรียกได้เลยว่าเขาก็เป็นคนที่เก่งกาจคนหนึ่งถึงขนาดที่ทำให้พ่อของเขาชื่นชมในฝีมือของเขามากๆแต่แล้วในช่วงเวลาที่อินูเช่ควรจะมีความสุขมันก็กลับทำให้เขาต้องเจอเหตุการณ์ที่เสียใจที่สุดในชีวิตซึ่งนั่นก็คือเหตุการณ์ในตอนที่เจ้าพ่อมาเฟียคนหนึ่งได้บุกเข้ามาใช้ค้อนฆ่าพ่อของอินูเช่ที่น่าจะไม่ยอมทำตามคำสั่งอะไรบางอย่างของเขาโดยที่อินูเช่เขาทำได้ก็เพียงมองเฝ้าดูพ่อถูกทำร้ายแบบที่ตัวเขาเองก็เข้าไปยุ่งและทำอะไรไม่ได้สุดท้ายเหตุการณ์นี้มันก็ได้ทำให้ตัวเขาถึงขั้นเสียสติไปเลยตัดภาพสลับย้อนกลับมาทางฝั่งของสองพี่น้องแมกนามัสพวกเขาได้พากันมาหาออกัสอดีตสมาชิกในแก๊งของยาคาเปตาซึ่งทางฝั่งออกัสก็ได้บอกว่าตอนนี้คอนเซซิโอที่แค้นเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์มากๆพวกมันก็ได้จัดเตรียมคนเป็นร้อยพร้อมกับอาวุธครบมือเอาไว้ใช้ตามไล่ล่าเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์โดยเฉพาะทางด้านออกัสที่มีความแค้นกับจอร์จชายอ้วนที่คอนซาซิโอมอบหมายให้ดูธุรกิจของเขานี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ออกัสมาร่วมมือกับสองพี่น้องแมกนามัสและถ้าเกิดเขารู้เมื่อไหร่ว่าเจ้าจอร์จมันอยู่ที่ไหนเขาก็จะได้บอกให้พวกของเมอร์ฟี่รู้ทันทีส่วนทางด้านจอร์จที่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่ากำลังมีคนตามล่าเขาอยู่จอร์จในตอนนี้ก็ยังมานวดอย่างสบายใจเฉิบอยู่เลยแต่แล้วระหว่างที่เขากำลังเพลิดเพลินกับสาวนวดอยู่นั้นบลูมเธอก็ได้แอบเข้ามาจัดการกับจอร์จเนื่องจากเธอก็ตั้งใจจะมาถามจอร์จว่าคอนซาซิโออยู่ไหนเพราะว่าเธอก็รู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังการฆ่าบาทหลวงในตอนต้นเรื่องก็คงจะเป็นคอนซาซิโอนี่แหละถึงแม้ว่าเธอจะรู้ดีว่าจอร์จคงไม่ได้สำคัญอะไรกับคอนซาซิโอสักเท่าไหร่แต่ยังไงเขาก็คงจะพอรู้บ้างว่าเจ้านายอยู่ไหนถ้าว่ามันกลับมาใช่แบบนั้นเพราะว่าจอร์จเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยขนาดเรื่องการตายของบาทหลวงในตอนต้นเรื่องเขาก็ไม่รู้มีหนำซ้ำเมื่อเรื่องที่สองพี่น้องนักบุญเมื่อ8ปีก่อนกลับมาไล่ล่าพวกเขาจอร์จก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นเลยทำให้บลูมที่เห็นว่าเจ้าอ้วนนี้คงจะไม่มีประโยชน์อะไรเธอก็เลยจำเป็นต้องถอยกลับไปโดยที่ไม่มีอะไรติดมือกลับไปเลยทว่าในตอนนี้จอร์จที่รู้เรื่องทั้งหมดแล้วเขาที่กลัวว่าสองพี่น้องนักบุญอาจจะสาวมาถึงตัวเขาเองก็ได้จอร์จเขาก็เลยสั่งเรียกรวมพลลูกน้องในวันพรุ่งนี้เพื่อที่ว่าพวกเขาจะได้หาทางจัดการกับสองพี่น้องแมกนามัสก่อนที่พวกมันจะทำอะไรหนักไปกว่าเดิมอีกและถัดมาตัวหนังก็ได้ตัดภาพไปที่อินุเช่อีกรอบนึงโดยในตอนนี้อินุเช่ก็นึกถึงเหตุการณ์ในอดีตที่หลังจากเขาต้องทนเห็นพ่อของตัวเองถูกฆ่าตายต่อหน้าต่อตาอินุเช่ที่มีความแค้นอยู่เต็มอกเขาก็ได้บุกไปฆ่าล้างบางพวกมาเฟียที่ทำกับพ่อเขาซึ่งในตอนนั้นอินุเช่ก็ไม่สนคำต่อรองและคำอ้อนวอนของพวกมันสักนิดและสิ่งนี้ก็คงจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเปลี่ยนตัวเองจากคนธรรมดา กลายมาเป็นนักฆ่าสุดอำมหิตเหมือนกับทุกวันนี้ หลังจากนั้นตัวหนังก็ได้ตัดภาพกลับมาที่เมอร์ฟี่กับคอนเนอร์ที่กำลังมาเยี่ยมหลุมศพของร็อกโคเพื่อนรักของเขาจากภาคที่แล้ว ในตอนนั้นเองออกัสก็ได้โทรมาบอกว่าเขารู้แล้วว่าจอร์จมันอยู่ที่ไหน พอเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์รู้เรื่องทั้งสองก็เลยบุกไปหาจอร์จทันที และพวกเขาก็ได้เค้นถามว่าไอ้มือปืนที่มันฆ่าบาทหลวงคือใคร รวมถึงคอนซาซิโอเจ้านายของเขาอยู่ที่ไหน แต่ทางด้านจอร์จเขาก็ได้บอกว่าเขาไม่รู้ว่ามือปืนคนนั้นคือใคร เนื่องจากคอนซาซิโอเขาทำเรื่องนี้ด้วยตัวเขาเอง เขาไม่ได้บอกกับคนในตระกูลเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าจะมีคนไม่เห็นด้วย แต่ก็ยังดีที่จอร์จเขายังพอรู้ว่าคอนซาซิโออยู่ที่ไหนด้วยความกลัวชายอ้วนก็เลยยอมบอกว่าคอนซาซิโอพักอยู่ที่โรงแรมคารูเดนเชียลชั้น 40 บวกกับที่คู่ค้ารายใหญ่ของเขาก็ได้โทรมาพอดี ซึ่งก็เป็นพวกที่จอร์จเตรียมเอาไว้จัดการกับพวกเมอร์ฟี่นั่นแหละมันเลยทำให้เมอร์ฟี่กับคอนเนอร์ตัดสินใจว่าจะไปที่นั่น เพื่อจะได้ไปถล่มไอ้คนที่กำลังรอเล่นงานพวกเขาอยู่ก่อนดีกว่า ส่วนทางด้านบลูมดูเหมือนว่าในตอนนี้ทางฝั่งของเธอก็จะได้เบาะแสอะไรบางอย่างกันมาบ้างแล้ว เธอก็เลยสั่งให้นักสืบทั้ง3คนไปตามสืบเรื่องนี้ต่อ ส่วนตัวเธอเองก็จะหาคำตอบให้ได้ว่าทำไมพวกแมนามัสที่วางมือไปแล้วถึงกลับมา และแล้วไม่นานนักหลังจากที่นักสืบทั้ง3ไปทำตามที่บลูมบอกเดวิดหนึ่งในชายนักสืบก็ได้โทรมาบอกกับเธอ ว่าจอร์จน่าจะไปนัดเจอกับพวกแอฟริกันที่บาร์แห่งหนึ่งแถวๆท่าเรือ พร้อมกับที่เขาก็ได้ส่งที่อยู่มาให้บลูมด้วย นั่นเลยทำให้บลูมเธอก็รีบมุ่งหน้าไปที่นั่นทันที และก็ดูเหมือนว่าบาร์ที่บลูมเธอกำลังจะไป มันก็เป็นที่เดียวกันกับที่จอร์จได้พาสองพี่น้องแมนามัสรวมถึงโรมิโอมาก่อนแล้ว ซึ่งด้วยความที่เมอร์ฟี่กับคอนเนอร์เข้าไปถึงก่อน พวกเขาก็เลยเตรียมการจัดการกับเจ้าพวกนั้น โดยที่จับจอร์จมาติดเอาไว้กับชั้นวางของ และระหว่างที่คนของจอร์จกำลังสงสัยว่าทำไมจอร์จถึงไม่โผล่มาสักที พวกเขาก็ได้เข็นจอร์จออกไปให้เจ้าพวกนี้มันงง พร้อมกับที่ในตอนนั้นเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์ที่โผล่มาด้านหลัง ก็ได้ใช้ปืนคู่ของพวกเขากระหน่ำยิงใส่ศัตรูตรงหน้า โดยทั้งฝั่งคนของจอร์จก็ไม่ทันได้ตั้งตัวกันได้สักคนเดียว และแล้วหลังจากที่พวกเขาได้จัดการทุกคนลงไป และตอนนี้ก็เหลือแค่จอร์จคนเดียว เมอร์ฟี่ก็เลือกที่จะให้พระเจ้าตัดสิน ว่าจอร์จเขาสมควรจะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ต่อไปไหม ซึ่งเมอร์ฟี่ก็ได้ใส่กระสุนเข้าไปในปืนหนึ่งนัดก่อนที่เขาจะได้สวดบทสวดพร้อมกับลั่นไกจัดการกับจอร์จแต่ก็ดูเหมือนว่าพระเจ้าคงจะมีประสงค์จะให้จอร์จมีชีวิตอยู่ต่อไป เนื่องจากกระสุนมันก็ไม่ได้ถูกลั่นออกมา สุดท้ายแล้วทั้ง 3 คนก็เลยยอมปล่อยให้เจ้าจอร์จมันหนีไปได้ แต่ในระหว่างที่เขากำลังคุยกันอยู่ว่าจะยังไงต่อดีชายนักฆ่าตัวเตี้ยที่ลงมือฆ่าบาทหลวงในตอนต้นเรื่อง ดูเหมือนว่าเขาที่รอโอกาสนี้มาตลอดก็ได้ใช้จังหวะที่เมอร์ฟี่คอนเนอร์และก็โรมิโอกำลังเผลอเดินเข้ามาในบาร์นี้เพื่อหวังจะจัดการกับทั้ง3คนทว่าก็เป็นทางฝั่งบรูมที่ได้โผล่เข้ามายิงสกัดชายนักฆ่าคนนี้เอาไว้ และที่สำคัญเธอก็ยิงถูกเจ้าหมานั่นด้วยมันเลยทำให้ชายนักฆ่าตัวเตี้ยต้องรีบล่าถอยกลับไปก่อนพอเหตุการณ์สงบฝั่งเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์ก็เลยหันปืนไปใส่บลูมเหมือนกันแต่ทางด้านบลูมเธอก็ได้อธิบาย ว่าเธอเองมาคนเดียวและเธอก็ไม่ใช่ศัตรูสำหรับพวกเขาเพราะว่าที่จริงเธอก็รับช่วงต่อมาจากพอสเมเกอร์นายตำรวจสายสืบคนหนึ่งที่เคยช่วยเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์เอาไว้ในภาคที่แล้วเพื่อจะได้เป็นหลักประกันไม่ให้สองพี่น้องแมนามัสเข้าไปเที่ยวในคุกกันอีกมิหนำซ้ำบลูมเธอก็ยังบอกด้วยว่าเธอน่ะทำงานร่วมกับสายสืบอีก3คนที่มีส่วนร่วมมือในการช่วยเหลือเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์เหมือนกันทว่ายังไงซะก่อนจะมาคุยเรื่องนั้นกันต่อ พวกเขาก็ต้องจัดการกับที่นี่ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดปล่อยทิ้งเอาไว้มันก็คงจะไม่ดีแน่ทำให้หลังจากที่ทั้งสองฝ่ายเข้าใจกันแล้ว ทุกๆคนก็ได้เริ่มทำตามแผนการของบลูมโดยที่บลูมเธอก็ได้จัดฉากให้คนของจอร์จดูเหมือนกับว่าเจ้าพวกนี้มันมีปัญหากัน และพอเคลียร์ปัญหากันไม่ลงตัว ทั้งหมดก็เลยเปิดฉากสาดกระสุนแลกใส่กันอย่างไม่ยั้งและในตอนที่ทางตำรวจมาจัดการกับคดีนี้บลูมเธอก็ได้เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างเหมือนกับที่เธอได้วางแผนเอาไว้ ซึ่งเธอที่เป็นเจ้าหน้าที่พิเศษมากความสามารถการสันนิษฐานของเธอมันก็เลยทำให้ทุกคนเชื่อได้อย่างสนิทใจ จนไม่มีใครรู้สึกสงสัยสักคนเดียวเลย ส่วนในตอนที่เธอจัดการกับเรื่องนี้เสร็จแล้วบรูมเธอก็ได้อยู่คุยกับชายนักสืบทั้ง3เกี่ยวกับเรื่องข้อมูลของชายที่ชื่อว่าแพนซาโดยที่พวกเขาก็คิดว่าชายคนนี้นี่แหละน่าจะเป็นนักฆ่าที่ลงมือสังหารบาทหลวงในตอนต้นเรื่องถ้าว่าแค่คนอย่างคอนซาซิโอเจ้าหมอนั่นก็คงจะไม่มีอำนาจบิดเบือนข้อมูลของชายคนนี้อยู่แล้วแต่ทำไมข้อมูลของพาซิลถึงถูกปิดกั้นและถูกรับรองจากคนที่ไม่มีอยู่บรูมเธอเริ่มรู้สึกว่าเรื่องนี้มันชักจะไม่ชอบมาพากลเกินไปแล้วเธอก็เลยชวนนักสืบทั้ง3คนไปคุยกันที่อื่นต่อและที่ที่เธอพามามันก็เป็นที่ที่โรมิโอรออยู่ทำให้พอนักสืบทั้ง3ได้เห็นกับโรมิโอพวกเขาก็พากันโวยวายมาเลยว่าเจ้าหมอนี่มันเป็นใครทว่าระหว่างที่พวกเขากำลังงงเป็นไก่ตาแตกอยู่นั้นเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์ก็ได้โผล่มาจากหลังบาร์พร้อมกับได้ฉีดเบียร์ไปใส่ทั้ง3คนเนื่องจากที่จริงแล้วทั้ง3คนก็ร่วมมือกับเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์มาตั้งนานแล้วแค่ไม่รู้ว่าในตอนนี้บรูมเธอก็มาเข้าร่วมแล้วเหมือนกันและในเมื่อแต่ละคนก็รู้ความจริงแล้วทั้งหมดก็เลยคุยกันว่าจะเอายังไงต่อซึ่งตัวบรูมก็ได้เอาข้อมูลของแพนซ่ามาให้เมอร์ฟี่กับคอนเนอร์ได้ดูและเธอก็อยากจะสันนิษฐานเอาไว้ว่าคอนซาซิโอคงรู้ตัวแล้วว่าฝั่งเราได้ข้อมูลของแพนซ่าฆาตกรตัวจริงมาอยู่ในมือและในเมื่อบรูมเธอคิดแบบนั้นการเปิดฉากเล่นงานแก๊งยาคาเวต้าก่อนก็คงจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์ก็เลยบอกไปว่าเดี๋ยวเขาทั้งสองคนจะไปเล่นงานไอ้เจ้าพวกนั้นภายใน 48 ชั่วโมงเองแต่ยังไงซะการลงมือด้วยจำนวนที่มันน้อยกว่าสองพี่น้องแมนามัสก็อยากได้คนมาช่วยงานเหมือนกันและถ้าเกิดเป็นคนที่พูดไอริสได้ด้วยก็คงจะดีอยู่ไม่น้อยทางฝั่งเดวิดพอได้ยินเขาก็เลยอาสาว่าเดี๋ยวเขาจะช่วยเองสุดท้ายแล้วพอได้คนมาช่วยแผนการมันก็เลยลงล็อกแต่ทว่าก่อนจะเดินหน้าเล่นงานไอ้เจ้าพวกนั้นตามแผนบรูมเธอก็มีเรื่องอยากจะคุยกับคอนเนอร์แล้วก็เมอร์ฟี่ก่อนเธอก็เลยพาทั้งสองคนไปคุยที่นอกร้านเพื่อจะบอกว่าถ้าเกิดแพนซ่าทำงานให้กับคอนซาซิโอจริงทำไมในคืนที่พวกเขาบุกไปเล่นงานคนของยาคาเปต้าเจ้าแพนซ่ามันถึงยืนดูเฉยๆไม่ยอมทำอะไรสักอย่างกว่าจะเข้ามาทุกคนก็ตายหมดแล้วเมอร์ฟี่เขาก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นไปได้ที่จะมีหมาป่าอีกตัวนึงแอบกินไก่อยู่ในเล้าเหมือนกับพวกเขาหรือเปล่าและไม่แน่เจ้าหมอนั่นมันอาจจะอันตรายกว่าคอนซาซิโอก็ได้พวกเขาก็เลยจำเป็นต้องระวังเรื่องนี้เอาไว้เหมือนกันตัดภาพสลับกลับไปทางฝั่งแพนซ่าหลังจากที่เขาได้ถูกบลูมยิงเข้าไปอย่างจังแพนซ่าที่บาดเจ็บหนักเอาการเลยในตอนนี้เขาก็ได้มาหาชายแก่คนหนึ่งที่ถูกเรียกว่าตาเฒ่าซึ่งตาเฒ่าคนนี้ก็ช่วยผ่าตัดเอากระสุนออกให้กับแพนซ่าและก็ดูเหมือนว่าชายแก่คนนี้นี่แหละจะเป็นคนที่แพนซ่าทำงานให้รวมถึงน่าจะเป็นหมาป่าที่เมอร์ฟี่เขาพูดถึงเมื่อกี้ด้วยส่วนทางด้านคอนซาซิโอหลังจากที่เขาได้รู้ว่าคนของตัวเองได้ถูกสองพี่น้องแมนามัสไล่จัดการไปเป็นโหลตัวคอนซาซิโอที่เดือดสุดเขาก็ได้บอกให้ลูกน้องทุกคนโทรตามมือปืนที่ดีและโหดที่สุดให้พวกมันมารวมตัวกันเพื่อเตรียมจัดการกับสองพี่น้องนั้นในเมื่อมันทำกับพวกเราขนาดนี้คอนซาซิโอก็เลยตัดสินใจจะใช้ทุกอย่างที่มีนำออกมาจัดการสองพี่น้องนักบุญคู่นั้นให้ได้ทว่าระหว่างที่แก๊งยาคาเวต้ากำลังเตรียมตัวกันอยู่พวกเขาก็ไม่รู้ตัวเลยว่าฝั่งมัจจุราชกำลังเตรียมตัวอยู่เหมือนกันในตอนนี้เมอร์ฟี่คอนเนอร์แล้วก็โรมิโอทั้ง3คนได้มาเลือกอาวุธปืนที่ชอบจากร้านขายปืนเมื่อภาคที่แล้วอีกทั้งด้วยความที่เจ้าของร้านก็รู้ดีว่าพวกเขาเป็นใครเจ้าของร้านที่สนับสนุนในการกระทำของพวกเขาเหมือนกันก็เลยยอมยกปืนที่เมอร์ฟี่คอนเนอร์และก็โรมิโอต้องการให้แบบฟรีๆเลยทำให้หลังจากที่2พี่น้องนักบุญบวกกับโรมิโอ ได้อาวุธเอาไว้ใช้จัดการกับเจ้าพวกนั้นได้แล้ว ทั้ง 3 ก็เริ่มแผนการออกล้างบางแก๊งยาคาเวต้าทันทีเลย และแล้วตัวหนังก็ได้ตัดภาพมาในตอนที่บรูมเธอมาอธิบายแผนการลงมือของพวกเมอร์ฟี่โดยที่เธอก็ได้บอกกับทุกคนว่าทั้ง 3 คนนั้นได้แอบลักลอบเข้ามาในนี้ โดยที่มีแดนนี่เป็นคนขับรถมาส่ง หลังจากนั้นโรมิโอก็รับหน้าที่ปลอมตัวเป็นกุ๊กเข็นรถเข็นที่เมอร์ฟี่กับคอนเนอร์ซ่อนตัวอยู่เข้ามาในลิฟต์จนกระทั่งพอเข้ามาได้แล้ว ทั้ง 3 คนก็ได้เตรียมอาวุธแล้วก็แบ่งหน้าที่ให้โรมิโอบุกเข้าไปทางด้านหน้าประตู ส่วนเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์ก็ได้ใช้เชือกโรยตัวเข้ามาในห้อง จากการทำแบบนี้คนของแก๊งยาคาเวต้าก็เลยไม่ทันได้ระวังตัว สุดท้ายแล้วทุกๆคนก็เลยถูกพวกพี่น้องนักบุญกระหน่ำยิงไปใส่ไม่ยั้งโดยที่ไม่ได้สวนกลับสักนัดเลย แล้วก็หลังจากที่เหลือคอนซาเซโอเป็นคนสุดท้ายก่อนจะลงมือสังหารเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์ก็ได้สวดบทสวดของเขาพร้อมกับได้ลงมือปิดฉากแก๊งยาคาเวต้าทั้งหมดลงตรงนี้ทว่ามันก็ยังมีอยู่คนหนึ่งที่โชคดี สามารถวิ่งหลบหากระสุนเข้าไปในห้องเซฟได้ทันเวลา ก็เลยมีเพียงแค่เขาคนเดียวที่รอดตายจากสองพี่น้องนักบุญมาได้ แถมในระหว่างที่บลูมกำลังอธิบายเรื่องทุกอย่างอยู่ที่หน้าห้องของเขาจิมมี่ชายคนนี้ก็ยังโผล่ออกมาจับตัวบลูมเข้าไป แต่มันก็กลับตาลปัตรเป็นจิมมี่ที่ถูกบลูมเล่นงาน ซึ่งทางด้านบลูมเธอก็ได้ถามไปด้วยว่าคอนซาซิโอมีคู่หูคนอื่นอีกหรือเปล่า จิมมี่ก็เลยยอมบอกว่าที่จริงแล้วที่ทุกคนทำตามคอนซาซิโอมันก็เป็นเพราะว่าพวกเขาแค่อยากกู้คืนอำนาจของตระกูลเท่านั้น และความจริงคอนซาซิโอก็ไม่ได้เก่งกาจมาจากไหนเลย เพราะว่าตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา พวกเขาก็ทำตามคำสั่งของตาเฒ่าคนหนึ่งที่เป็นเหมือนกับที่ปรึกษาให้กับคอนซาซิโอมาตลอด และตาเฒ่าคนนั้นก็น่าจะมีชื่อว่าโรมัน ตัดภาพสลับกลับไปทางฝั่งสองพี่น้องแมกนามัสระหว่างที่พวกเขากำลังนั่งชิลกันอยู่ที่บาร์ของด็อกในตอนที่แดนนี่มาหาพวกเขาด้วยท่าทีดีใจ เพราะว่าพวกเขาก็สามารถกำจัดแก๊งยาคาเวต้าได้แล้ว จู่ๆแพนซ่าก็ได้บุกเข้ามาที่นี่ ซึ่งทันทีที่เข้ามาเขาก็ได้ลงมือจัดการกับแดนนี่ก่อนเลยมีหนำซ้ำแพนซ่าก็ยังไปหลบอยู่หลังด็อกเพื่อจะใช้ด็อกเป็นตัวประกันสั่งให้สองพี่น้องแมกนามัสทิ้งปืนซะสุดท้ายแล้วเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์ก็เลยต้องจำใจทิ้งปืนเหมือนที่แพนซ่าสั่งทว่าก่อนที่แพนซ่าเขาจะทำอะไรที่มันหนักหนาไปมากกว่านี้อินดูเช่พ่อของเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์เขาก็ได้โผล่มาจากมุมมืดและยิงไปที่แขนของแพนซ่าและก็ดูเหมือนว่าอินดูเช่จะรู้ว่าแพนซ่าทำงานให้กับตาเฒ่าแถมเขาก็ดูเหมือนว่าจะรู้จักกับตาเฒ่าโรมันด้วยอินดูเช่ก็เลยถามกับแพนซ่าไปว่าตาเฒ่าอยู่ไหนและถ้าเกิดแพนซ่าไม่ยอมบอกโดยศักดิ์ศรีของเขาอินดูเช่ก็ยังมีทางเลือกให้กับแพนซ่าอยู่ดี ซึ่งอินดูเช่เขาก็ได้ใส่กระสุนหนึ่งนัดไปที่ปืน2กระบอกแล้วยื่นให้กับแพนซ่าไปกระบอกหนึ่งหลังจากนั้นอินดูเช่ก็เริ่มถามคำถามว่าตาเฒ่าอยู่ไหน ในตอนแรกที่เมอร์ฟี่กับคอนเนอร์เห็นพ่อทำแบบนี้ ทั้งสองคนที่ยอมไม่ได้ก็จะวิ่งมาจัดการกับแพนซ่าก่อนเลย แต่อินดูเช่ก็ได้บอกว่าให้พ่อทำงานของพ่อดีกว่า ฝั่งเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์ก็เลยต้องยอมรับสิ่งที่อินดูเช่เขาเลือก และแล้วสุดท้ายถึงแม้ว่าแพนซ่าจะไม่ยอมบอกว่าตาเฒ่าอยู่ไหน รวมถึงเขาก็พยายามจะยิงสวนกลับอินดูเช่มาเหมือนกัน แต่ก็ดูเหมือนว่าพระเจ้าจะตัดสินมาแล้วว่าชีวิตของเขามันจะต้องจบลงตรงนี้ เพราะว่าก็เป็นทางฝั่งของอินดูเช่ที่ในท้ายที่สุดกระสุนมันก็ออกมาจากปืนของเขา นี่ก็เลยทำให้แพนซ่าเขาต้องตายลงไปในเหตุการณ์นี้ หลังจากที่จบเรื่องราวของแพนซ่าลงไป อินดูเช่ก็ได้ยอมเล่าเรื่องในอดีตของเขาให้กับเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์ได้ฟัง โดยที่เขาก็ได้บอกว่าพอเขาได้ลงมือล้างแค้นแก๊งมาเฟียที่ฆ่าพ่อของเขาแล้ว ดูเหมือนว่าสิ่งนี้มันก็ยังไม่สามารถหยุดยั้งความต้องการของอินดูเช่ได้ อินดูเช่กับโรมันที่เป็นเพื่อนรักกัน ทั้งสองคนก็เลยเริ่มตามกำจัดแก๊งมาเฟียสุดชั่วช้ามาเรื่อยๆ ซึ่งฝั่งอินดูเช่เขาก็จะรับหน้าที่เป็นคนลงมือจัดการเอง และแต่ละแผนที่พวกเขาลงมือก็จะมีโรมันนี่แหละที่เป็นคนวางแผนและคิดแผนการต่างๆให้ แต่แล้วสุดท้ายในปี 75 ในตอนที่อินดูเช่ไปทำงานของเขาพอกลับออกมาก็มีตำรวจมากมายมาดักรอเขาอยู่ อินดูเช่เขาก็เลยมั่นใจได้เลยว่านี่มันต้องเป็นฝีมือของโรมันแน่ๆ เนื่องจากก็มีโรมันคนเดียวที่รู้แผนของพวกเขา พอได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดเมอร์ฟี่ก็เลยถามกลับไปว่าทำไมพ่อไม่เอาคืนบ้างอินดูเช่ก็เลยบอกว่าเหตุผลที่เขาทำไม่ได้มันก็มาจากการที่โรมันรู้ว่าลูกทั้งสองคนได้เกิดมาแล้วอินดูเช่ที่ไม่ต้องการให้เมอร์ฟี่กับคอนเนอร์เป็นอันตรายไปด้วยเขาก็เลยเลือกยอมติดคุกนานกว่า30 ปีเพื่อแลกกับที่ลูกชายเขาจะปลอดภัยจากเรื่องราวทั้งหมดและต่อมาทางฝั่งบลูมเธอก็ได้ตามสืบประวัติของแพนเทอร์และก็โรมันโดยที่เธอก็ลงทุนแฮกเข้าระบบข้อมูลของ FBI เลยด้วยในท้ายที่สุดมันเลยทำให้เธอรู้แล้วว่าตอนนี้โรมันอยู่ไหนซึ่งถึงแม้ว่าเธอจะต้องถูกตามล่าจาก FBI และตำรวจมากมายเธอก็ยังถอข้อมูลนี้มาส่งให้ถึงมือกับอินูเช่ฝั่งอินูเช่เขาก็เลยขอบคุณบลูมมากๆและไม่ว่ายังไงเขาจะไม่มีวันลืมบุญคุณในครั้งนี้อย่างแน่นอนในเมื่อพวกเขารู้แล้วว่าตอนนี้โรมันอยู่ไหนสามพ่อลูกตระกูลแมกนามัสก็ได้พากันบุกไปหาโรมันถึงที่และก็ดูเหมือนว่าทางฝั่งโรมันจะรู้ว่าอินูเช่เพื่อนเก่าของเขาจะมาเหมือนกันตัวโรมันก็เลยเตรียมนักฆ่ามากฝีมือของเขาเอาไว้หลายคนเพื่อที่ว่าในตอนที่อินูเช่มาถึงพวกนักฆ่าเหล่านี้จะได้ลงมือจัดการกับตระกูลแมกนามัสทั้งหมดได้เลยทางฝั่งของอินูเช่พอได้กลับมาเจอกับเพื่อนเก่าอีกครั้งตัวเขาเองก็ได้ถามโรมันไปว่าแกขายเพื่อนทำไมแล้วที่จริงแกต้องการอะไรกันแน่ถึงทำแบบนี้ฝั่งโรมันก็ได้ตอบสวนกลับมาว่าพวกเราทั้งสองมันเหมือนกับกบแล้วก็แมงป่องที่อยู่กันคนละขั้วยังไงเราสองคนก็อยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่แล้วและที่จริงในตอนนั้นที่เขาหักหลังอินูเช่มันก็เป็นเพราะว่าโรมันเขาไปรับงานมาจากแก๊งมาเฟียแก๊งโรมันเขาก็เลยหลอกใช้ให้อินูเช่ไปจัดการกับแก๊งมาเฟียที่เป็นศัตรูเพื่อแลกกับตำแหน่งของเขาในแก๊งมาเฟียฝั่งตรงข้ามนั่นเองแต่แล้วสุดท้ายหลังจากที่โรมันไม่ได้มีมัจจุราชอย่างอินูเช่อยู่ในมือตัวเขาเองที่เปรียบเสมือนกบไม่ได้มีพิษสงอะไรก็เลยต้องลงเอยด้วยการถูกแก๊งกยาคาเปต้าเฉดหัวทิ้งทั้งหมดมันก็เลยเป็นเหตุผลที่เขาส่งให้แพนซ่าไปฆ่าบาทหลวงเพื่อจะเรียกสองพี่น้องนักบุญที่เป็นลูกชายของอินูเช่กลับมาแล้วก็จะเป็นสองพี่น้องนักบุญคู่นั้นที่จะเป็นคนล้างบางแก๊งยาคาเปต้าศัตรูของเขาให้เองหลังจากที่บอกความจริงทุกอย่างให้กับอินูเช่ได้รู้หมดแล้วโรมันก็ได้เปิดเพลงเพื่อเป็นสัญญาณบอกให้นักฆ่าของเขาลงมือได้เลยแต่ทางฝั่งอินูเช่เขาก็รู้อยู่แล้วว่าโรมันเขาต้องเตรียมแผนอะไรเอาไว้แน่ๆในตอนที่นักฆ่าพวกนั้นโผล่มามัจจุราชอย่างอินูเช่ก็เลยชักปืนทั้ง6กระบอกเขาออกมายิงจัดการกับเจ้าพวกนั้นพร้อมกับที่เมอร์ฟี่กับคอนเนอร์ที่แอบเข้ามาทั้งสองก็ได้กระโดดลงมาจากหลังคาเพื่อช่วยพ่อของเขาเหมือนกันทั้ง3ได้สาดกระสุนใส่นักฆ่าของโรมันไปอย่างไม่ยั้งแต่ทว่าด้วยจำนวนที่มันต่างกันรวมถึงฝั่งนั้นก็ยังเป็นบอดี้การ์ดที่มีฝีมือกันอยู่ไม่น้อยถึงแม้ว่า3พ่อลูกตระกูลแมกนามาจะจัดการกับเจ้าพวกนี้ไปได้ทั้งหมดแต่ก็เป็นตัวอินูเช่ที่ถูกยิงสวนกลับมาเหมือนกันทำให้ก่อนที่เขาจะสิ้นใจอินูเช่ก็เลยขอให้เมอร์ฟี่กับคอนเนอร์พาเขาเข้าไปหาโรมันเพื่อสะสางหนี้แค้นลูกชายทั้งสองก็เลยยอมทำตามคำขอสุดท้ายของพ่อในที่สุดอินูเช่ก็เลยได้ลงมือจัดการกับโรมันอดีตเพื่อนเก่าของเขาด้วยน้ำมือของเขาเองก่อนที่ตัวเขาจะสิ้นใจลงไปเหมือนกันส่วนทางด้านเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์หลังจากที่เรื่องนี้มันจบไปแล้วฝั่งตำรวจที่รู้ว่าพวกเขาจะบุกมาจัดการกับโรมันพวกเขาก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่มากมายมาดักรอเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์เอาไว้นั่นเลยทำให้สองพี่น้องแมกนามัสที่ไม่สามารถหนีไปไหนได้ทั้งสองคนก็เลยถูกตำรวจจับตัวกลับไปพร้อมกับที่ตัวหนังก็ได้ตัดภาพมาที่บลูมซึ่งเธอก็ได้บาทหลวงคนหนึ่งช่วยในการหนีจนทำให้เธอพ้นการไล่ล่าของ FBI ออกมาได้บลูมก็เลยสงสัยว่าบาทหลวงรู้เรื่องทั้งหมดได้ยังไง ฝั่งบาทหลวงก็เลยบอกว่าพระเจ้าทำงานแบบลับๆอยู่แล้ว รวมถึงเขาก็อยากให้เธอรู้เอาไว้ว่าเธอไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว พวกเรานะมีเครือข่ายแล้วก็เส้นสายอยู่เต็มไปหมด และในตอนนั้นชายที่นั่งตกปลาอยู่ก็ได้พูดแทรกขึ้นมาว่าบลูมเธอพร้อมจะหนีไปหรือยัง ฝั่งบลูมที่สงสัยว่าเขาเป็นใครก็เลยเดินไปดู ในท้ายที่สุดบลูมก็เลยได้รู้ว่าชายคนนี้คือพอลสเมเกอร์ชายที่เธอยอมรับช่วงต่อการดูแลพี่น้องแมนามัสมาจากเขา พอรู้ว่าพอยังไม่ตาย ในตอนแรกบลูมเธอก็โกรธมากๆ เนื่องจากเธอเองก็เสียใจมากๆ และเธอก็ยังไปร่วมงานศพของพอด้วย แต่ยังไงซะเธอก็จะปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปก่อน เพราะว่าเธอเองก็อยากให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือสองพี่น้องแมนามัสออกมาจากคุก เนื่องจากในตอนนี้มันก็มีนักโทษมากมาย ที่รู้วีรกรรมของพวกเขากำลังจ้องเล่นงานเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์อยู่ แต่ทางฝั่งพอลก็ตอบกลับมา ว่าตัวเขาเองก็มีอำนาจมากพอในการจัดการเรื่องนี้ให้อยู่แล้ว แต่ยังไงซะพวกเขาก็ไม่ต้องรีบหรอกพอมั่นใจว่าสองพี่น้องนักบุญคู่นั้นต้องไม่เป็นอะไรแน่ๆ พร้อมกับที่ตัวหนังก็ได้ตัดภาพกลับไปทางเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์ที่ถึงแม้จะมีนักโทษมากมายยืนจ้องพวกเขาทางหน้าต่างเหมือนกับจ้องจะเล่นงานพวกเขาอยู่ทุกเมื่อ แต่เมอร์ฟี่กับคอนเนอร์ก็ไม่ได้รู้สึกกลัวสักนิดแถมพวกเขาก็ยังทำท่ายิงปืนไปใส่เจ้าพวกนั้นด้วย เพื่อเป็นการบอกให้เจ้าพวกนั้นมารู้เอาไว้ ว่าถึงคราวพวกมันเมื่อไหร่พวกเขาจะเป็นคนจัดการเอง และแล้วสุดท้ายตัวหนังในภาคนี้ก็ได้จบลงไปนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับหนังเรื่อง The Boondock Saints ภาคที่ 2 โดยในส่วนของคะแนน ตัวหนังก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 6.2 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato 58%นะครับ ยังไงสำหรับใครที่ชอบการสปอยหนังแบบนี้ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แวะมาคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำผลงานต่อไปด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมนะครับถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในหนังเรื่องหน้าครับ ขอบพระคุณทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับ